สวัสดีครับ พวกเรากลุ่มสาธุ เก้าสิบเก้า นะครับ จะมาเล่าเรื่องประสบการณ์การเป็นน้องใหม่เฟชชี่ เค ยู แปดสิบสอง ในรั้วมหาวิทยาลัยเกษตรกำแพงแสนนะครับ พี่รู้นะครับว่าเราต้องปรับตัวกับการใช้ชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัยนะครับ สิ่งแรกเลยนะครับ เราต้องปรับตัวเข้าหาอะไรสิ่งใหม่ๆ พยายามเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆนะครับ เช่นเข้าสังคมใหม่ เพื่อนใหม่ การเรียนรู้แบบใหม่ๆ หรือรวมไปถึงกิจกรรมที่ทางมหาลัยหรือทางคณะจัดให้นะครับ เราก็ควรเข้าไปทุกกิจกรรมครับ เพราะจะได้ประสบการณ์แล้วก็ได้ความสัมพันธ์รุ่นพี่รุ่นน้องด้วยครับ สิ่งสำคัญเลยนะครับ คือการปรับตัวในการเรียนนะครับ เพราะว่ามัธยมกับการเรียนในรั้วมหาวิทยาลัยค่อนข้างแตกต่างกันมากครับ ถ้าเราไม่เข้าเรียน เราเข้าเรียนสายหรือโดดนะครับ บางทีเราอาจจะไม่ได้เช็คชื่อ แล้วอาจจะถึงขั้นหมดสิทธิสอบเลยก็ได้นะครับ พี่ก็ขอแนะนำน้องๆนะครับ ว่าอย่าโดดเรียน และอย่าพยายามเข้าห้องสายครับ เพราะว่าน้องจะพลาดอะไรดีๆไปเยอะมากเลยครับ พวกพี่ๆเชื่อว่าถ้าน้องสามารถปรับตัวในการเรียนมหาวิทยาลัยได้เร็ว ปรับตัวได้ดี น้องจะมีความสุขในการเรียนในมหาวิทยาลัยครับ
พี่จะมาแนะนำหลักสูตรที่พี่เรียนกันอยู่ตอนนี้นะคะ หลักสูตรที่พี่เรียนกันอยู่ตอนนี้นะคะ เป็นหลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิตนะคะ สาขาการบัญชีค่ะ จบมานะคะ น้องๆจะได้วุฒิปทบนะคะ ซึ่งวุฒิปทบนะคะ ย่อมาจากบริหารธุรกิจบัณฑิตค่ะ ซึ่งปีหนึ่งเทอมหนึ่งของพี่นะคะ ก็จะเรียนทั้งหมด หก วิชาค่ะ ซึ่งประกอบไปด้วย วิชาที่หนึ่งนะคะ คือหลักการบัญชีเบื้องต้นค่ะ วิชานี้สำคัญมากๆเลยค่ะน้องๆ คือเป็นวิชาหลักของเรานะคะ ในการเรียนบัญชีค่ะ ซึ่งจะเรียนเกี่ยวกับการทำบัญชีนะคะ วงจรบัญชี การทำบัญชีเสมือนจริงนะคะ รวมถึงภาคปฏิบัติก็มีค่ะ แต่ว่าเทอมหนึ่งนะคะ เราเรียนเรียนในภาคทฤษฎีอยู่ค่ะ วิชาต่อมานะคะ คือวิชาเศรษฐศาสตร์จุลภาคนะคะ เป็นวิชาที่น้องๆนะคะ ได้เรียนกันมาตั้งแต่ม.ปลายแล้วนะคะ ซึ่งในมหาลัยนะคะ จะมาเจาะลึกอีกทีนึงนะคะ เป็นวิชาที่เกี่ยวกับอุปสงค์อุปทานนะคะ แล้วก็การผลิตนะคะ แล้วก็ต้นทุนนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับการตลาดต่างๆ วิชาต่อมานะคะ คือวิชาภาษาอังกฤษค่ะ วิชาภาษาอังกฤษในมหาวิทยาลัยของเรานะคะ จะแบ่งออกเป็นสี่ระดับค่ะ ซึ่งน้องๆจะได้เรียนแต่ละระดับคือไม่เหมือนกันค่ะ คือจะอิงตามคะแนนที่น้องๆยื่นเข้ามหาลัยมานะคะ วิชาต่อมานะคะ คือวิชาศาสตร์แห่งแผ่นดินค่ะ พี่บอกได้เลยนะคะ วิชานี้นะคะ เก็บ เอ ได้ไม่ยากเลยค่ะ เพราะว่าเป็นวิชาที่แค่น้องๆส่งงานครบนะคะ ตามงานทำงานกลุ่ม แล้วก็ตั้งใจฟังที่เขาสอนนะคะ แล้ววิชานี้นะคะ จะเรียนเกี่ยวกับการที่น้องๆได้ใช้ชีวิตในมหาลัยนะคะ ฝึกให้น้องๆได้ใช้ความคิดทางด้านบวกนะคะ วิชาต่อมานะคะ เป็นวิชาการเมืองไทยร่วมสมัยค่ะ วิชานี้นะคะจะสอนให้น้องๆได้ใช้ความคิดเข้ากับการเมืองนะคะ ในปัจจุบัน แล้วก็เรียนสถานการณ์ต่างๆ ทั้งในอดีตและปัจจุบันของประเทศไทยนะคะ ค่ะวิชาสุดท้ายนะคะ คือวิชาศิลปะสร้างสรรค์และดิจิทัลนะคะ ซึ่งวิชานี้ก็เก็บ A ได้ไม่ยากเช่นเดียวกันค่ะ แค่น้องๆนะคะ เข้าปฏิบัติทุกคาบนะคะ แล้วก็ไม่ขาดเรียนค่ะ อยู่เช็คชื่อทุกครั้งนะคะ แล้วก็วิชานี้นะคะเรียนเกี่ยวกับการตัดต่อนะคะ โปรแกรมตัดต่อ
และในปีต่อๆไป เราจะมีวิชาเรียนเพิ่มมากขึ้นอีกหลายตัวเลยครับ เพื่อที่น้องๆจะได้เข้าใจในการเรียนและนำไปวางแผน ปรับตัวในการเรียนได้อย่างมีความสุข อย่างพี่ๆสำหรับการปรับตัวของพี่ๆในการเรียนสายบัญชีบริหารนะครับ พี่ขอแนะนำน้องๆที่อยากจะเข้า และอยากมาเรียนบัญชีบริหาร ในการเรียนบัญชีน้องๆเน้นต้องเน้นทำแบบฝึกหัด เพราะบัญชีเป็นสายการเรียนที่เน้นปฏิบัติ ถ้าไม่เข้าใจในบทเรียน น้องๆสามารถขอคำปรึกษาและคำแนะนำจากอาจารย์ประจำวิชาได้เลยครับ สุดท้ายนี้พี่ขอฝากน้องๆไว้ว่า ไม่ว่าเราเรียนสาขาอะไร มหาวิทยาลัยไหน น้องๆควรที่จะรู้จักจัดการตนเองและวางแผนในการใช้ชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัย เพื่อที่น้องๆจะได้ใช้ชีวิตในมหาวิทยาลัยอย่างมีความสุข และเต็มที่กับการใช้ชีวิตในแบบของตัวเองครับ